แสดงว่าคนหล่อของเรานะคะ โอเคนะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะสนุกสนานแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะให้ทุกคนนะคะได้เลือก mix and match นะคะ การแต่งตัวและ complete look กันได้กับเสื้อผ้าแบรนด์ดี เสียงแบบนี้ วันนี้อบอุ่นจริง ๆนะคะ แล้วก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้บริหารนะคะ ทุกท่านด้านหน้าเวทีนะคะทักทายแฟนคลับทุกคนด้วย ใครอยากแต่งตัวในสไตล์ยีนนะคะ วันนี้เลือกกันให้เต็มที่นะคะ รับรองว่าเป็นนะคะทางโรบินสันของเราใจดีมากๆเลยนะคะขยายโอกาสให้สำหรับผู้โชคดีได้เข้า exclusive ข้างหน้าเวทีด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อว่านะคะทางโรบินสันของเราใจดีมากๆเลยนะคะ ขยายโอกาสให้สำหรับผู้โชคดีได้เข้า
แอบเห็นหลายคนไปดูไปดูทุกคนลงรูปมีคนแบบว่าไปเที่ยวทะเลไปหาอาหารแล้วมีเขียนด้วยเห็นแบบ
ค่ะ
ZeeNuNew เขียนทรายเขียนตามว่า ZeeNuNew
โอ้โห
เออ
น่ารักมาก น่ารักกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
สามพันเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เนี่ยพอหนูไม่อยู่ก็พูดอย่างเงี้ย พอหนูอยู่เฮียก็ไม่น่ารักหรอกโอ้โห
โอเค นะคะ
ไม่มีตัวโปรดขนาดนั้นนะแต่จริงๆเราชอบใส่สีดำครับผม
อ๋อ อะไรนะ
อะไรนะไม่มียีนคนโปรดมีแต่คนโปรด
คือยีนตัวโปรดเนี่ยมีหลายตัว แต่ถ้าคนโปรดอะมี อือ
เป็นเสียงเดียวกันผลงานนะครับผมก็เดี๋ยวนี้เริ่มถ่ายภาพยนตร์แล้วครับผมแอบซุ่มถ่ายกันอยู่นะครับผมดับแสงระวีก็ฝากน้องระวีกับพี่พระเพลิงด้วยครับผม ก็เป็นโปรเจกต์ที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของของน้องกับผมด้วยครับผมรู้สึกแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดอีกแล้วเดี๋ยวหลุดเดี๋ยว
อ่ะ ยังบอกได้ไม่หมดเนาะ
ก็ก็ฝากติดตามด้วยครับผมก็อาจจะไม่ได้มีมีเล่นเทรนแบบทุกครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวรอประกาศเพราะว่ากับทางเมเจอร์กับทางค่ายว่าจะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะมี มินิซีรีส์
ค่ะ มินิซีรี
มินิซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเร็วๆนี้เนาะก็ฝากติดตามด้วยครับผมไม่น่าจะมินิแหละ
ส์ ค่ะเป็นเป็นมินิก่อนเนาะ
เออมา ใช่ครับผมแล้วก็จะมีกับทาง ทางเชงครับผมเป็นเป็นละครนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยแล้วก็ฝากอันเนี้ย Mission Fan แฟนดอมที่ผมเพิ่ง
ค่ะ
เพิ่งเล่นไปด้วยครับผม
ครบเลย
อ๋อไม่ใช่เขาหนูเขาหนูอันนี้เป็นผลงานหนู ทุกคนแล้วก็
ของน้องเนาะ
มีมีเพลงครับผม
ค่ะ
ผมได้ฟังเพลงของหนูมานิดนึงแล้ว
เฮ้ย
รับรองว่าเพราะเพราะแน่นอนใช่
spoil สุดๆเลย เพราะเพราะแน่นอนนะ
ใช่เดี๋ยวทุกคนต้องแบบรอรอฟังแบบฉบับ
เชิญเลยค่ะ พูดไม่ได้ มันตื้นตันอยู่เนาะเป็น inter fan ใช่ไหมคะ ไม่เอาภาษาไทยมันคนจริง โอเคนะคะ เป็น inter fan นะคะ มาจากประเทศจีนนะคะ โอเค อะไรนะคะ เต้นด้วยเลย ต้องเต้นต้องเต้นไม่งั้นไม่ได้ลงจากเวทีนะ ไปแล้วต้องเต้นเลย Dance together อู้ยังไงอ่ะ
ถ้ากำลังมาเลยครับ
อ่ะโอเคนะคะ น่ารักมากขอเสียงปรบมือให้
บอกแล้วว่าเต้นไม่เป็น เห็นบางเห็นบางทวิตบอกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเหนื่อย หรือว่าเจอแบบปัญหาชีวิตก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ขอให้มีสติแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมทุกปัญหามีทางแก้ก็เป็นกำลังใจให้เหนื่อยก็พักผ่อนนะจ๊ะ
พักผ่อนก่อนแล้วนะ ระหว่างรอ
แม่บอกว่าเมื่อกี้ยังบอกว่าหนูนิวหล่อมากอยู่เลย
ระหว่างรอนะคะ ค่อยๆนั่ง มือ